นี่เจอครับพี่น้องนี่ครับ
มาถาม
อันนี้คือเป็นปลาหลวดหรือปลาหัดอันนี้ที่บ้านม่วนเขาเรียกปลาหัดนะครับเนาะ นี่อันนี้ก็คือปลามุ้งน้อย แล้วก็ปลาช่อนกลางนะครับโอ้โหปลาแน่ครับพี่น้อง ปลาหัดแล้วมันมันจะหมกปลาหัดอันนี้คือเป็นใบมะเขือเทศ
มันโอ้ตรงไหน
แล้วก็ไว้ฟักทองอ่อน แล้วก็จะมี ใบชูค่ะ
หนังดูกว่าตามตามหนังวะ
ห้าปากในเรื่องแต่กับหูโหลกันกัน พ่อปุ๋งอะไรบ้างพ่อปุ๋งกันมา กันนะ เออไอ้ก็ไปตั้งแต่ เฮ้ย นี่อ่ะช่วยพี่ช่วยน้องหน่อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ มันก็จะ เอาเอาได้ทำเป็นผักแล้วนะครับแล้วก็จะมีใบผักชูด้วย มันจะหมกมันจะแอปมันจะหมกนี่ครับ อันนี้มันก็จะหั่นเป็นสองชิ้นเท่านั้นนะครับใช้ล้างขี้เลยนะ เพราะว่ามันมันไม่มีขี้เท่าไหร่ อันนี้หาเองนะไม่ได้ซื้อนะครับ ไปหากลางคืนน้ำขึ้น แล้วว่าเวลาน้ำไหลลงแช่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 อย่างเงี้ยปลามันจะขึ้น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำในห้องขึ้นแล้วก็ปลามันก็จะขึ้นตามน้ำ ถ้าไม่มีน้ำปลามันก็จะไม่ขึ้นครับ เพราะว่ามันขึ้นภูเขาไม่ไหลเนาะ มันก็เลยขึ้นตามน้ำไป ด้านหลังน่าจะเป็นอ่า เหมือนใบมันเหมือนใบเลื่อยเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาใบเลื่อยมันเป็นปลาหลด ปลาหัดประเทศไทยเขาเรียกปลาหลดเมื่อวาน ไม่รู้ว่าปลาหลดแบบนี้หรือเปล่านะ มันมีตัวหนึ่งอ่ะลายๆอ่ะเหมือนประเทศไทยอ่ะ เออ หรือว่าอันนี้หรือเปล่านะคะปลาหลด มันก็ไม่เข้าใจนะคะตอนนี้ มันก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็จะมีถั่วเน่าแล้วก็ขมิ้นนะคะแล้วก็น้ำมันพืชนิดนึง นะคะพี่น้องเนาะใบมะเขือเทศแล้วก็ ใบผักทองอ่อน มันจะ ก็มันก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะเพราะว่าปลาแบบนี้มันหากินยากก็อร่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามัน จะสต็อกกองเป็นระยะนะคะพี่น้องแล้วมันก็ ค่อยมาย่างหอมๆก่อนนะครับขออนุญาตทำเครื่องก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็มันก็ ห่อแล้วก็ แอปอยู่นี้นะครับ อายมันก็เริ่มหอมออกมาแล้วตอนนี้ ปลาแอปมาหมกหมกปลา นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสุกเรียบร้อยนะครับมาแกะกันดูว่า อ่าแอปปลาหลดของเราได้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ว้าว ต้องใส่ตองหนานิดนึงทำให้หนาเดี๋ยวมันจะไม่สุกถึงข้างในนะครับ ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ ดูข้างนอก นะครับ โอ้โหชิม ชิมแบบไม่ต้องกินรอเข้ารู้นะฮะ หอมใบตอง แล้วก็อร่อยมากๆครับ อืม ถ้าเราหมกปลาแล้วมันแห้งนะ มันจะอร่อยเลย อืม มองไม่เห็นชัดเลย ปลาแบบนี้ กล้างแบบในเนื้อจะไม่มีนะครับ พี่น้องลองหมกดูเนาะ ใส่ใบมะเขือเทศมะเขือเทศด้วย อืม น้ำปลา ปลาหลุดปลาหลุด ว่ามันทำเยอะเดี๋ยวก็น้องๆเขาไปโรงเรียนมาเขาจะได้กินด้วย นะครับ แต่ช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยได้ ออกกล้องไม่ว่าถ่ายคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาไปโรงเรียน ทำโมงเขาถึงกลับบ้านครับ อืม อืม
น้องกันอะไร กินของใคร
ไอ้สตั้งนี่นะ ให้น้องหมานะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือ
ไอ้หมูนั่น
อืม พี่มนก็จะ
ก่อน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเอาไว้ให้น้องที่ไปโรงเรียน นะครับ อืม กินข้าวอ่ะ
ไอ้ชาตาออกมาเลย
นี่มีกังอ่ะ
หนูไม่กันอ่ะ
อืม
ไอ้หมูแต่ได้ยินมันไม่กลาง
มีกังอันนี้มีกัง
เออ
อืม
ปลาแล้วเนี่ยไม่กลางอ่ะ
หมูเหมือนกันอืม
กระปาน
อืม
ไม่ไม่กลางเนี่ย
มีกัง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมนแชร์ไปให้น้องสองคนก่อนนะขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
อื ม ของเขา